วันนี้เรามันจะกินเมี่ยงปลากันเด้อทุกคนเมี่ยงปลา มีไก่มีเมี่ยงปลาอาหารเลือดรสนะวันนี้นะอาหารเต็มโต๊ะวันนี้เราหยุด หยุดแล้วเราชิวๆกินกันฉลองกันตามประสา ตายาย มีไก่ทอดแล้วก็มีปลาเมี่ยงปลาเด้อจ้ามาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มามามา กินแบบแซ่บๆว่ะ เฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดต้องลองไว้นี่เฮ็ดต้องลองไว้ แล้วเราก็เอาปลามาใส่จ้ะ เอาปลามาห่อ ใส่ปลาเข้าไป เอานมจีนเข้าไป ใส่ขอใส่ขอใส่หยิบเด้อจ้ะขอใส่มือหยิบเด้อ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มเข้าไปหลายๆนี่น้ำจิ้ม ใส่เข้าไปเห็นบ่นี่ แล้วเราก็อ้าปากใหญ่ๆไหมพี่น้องอ้าปากใหญ่ๆไหม นี่เฮ็ดจั่งซี้อ้าปากใหญ่ๆ อืม น้ำจิ้มเขาก็แซ่บ แซ่บของเขาเด้อพี่น้อง แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี เอาโหระพาใส่นำ โหระพาใส่นำนี่ แล้วก็ห่อ เอาปลาใส่ใหญ่ๆนี่ปลาใส่ใหญ่ๆนี่ กินโปมๆนะพี่น้องกินเป็นบ่เขาเอิ้นว่ากินโปมบ้านเฮาอั่น น้ำจิ้มใส่ น้ำจิ้มก็มีถั่วมีนี่นำเนาะอืม อืม แซ่บ สุดยอดเลย ยำลงไปมันก็สิหอมโหระพาเนาะ หอมโหระพาข้างในไหม ถูกใจคนมักผักเด้อพี่น้องคนมักผักมักปลาถูกใจเด้อนี่เด้อ เอาปลาใส่หลายๆนี่กินคำโปมๆนี่กินเป็นบ่คำโปมๆนี่ จัดไป น้ำจิ้มยั่วๆ อืม อืม สุดยอด แซ่บอีหลี นี่ผักกาดอันนี้ผักกาดห่อผักกาดขาวห่อ <coughs> โหระพาใส่ นี่ มีน้ำจิ้มสองอย่างนะจ๊ะแต่ว่าน้ำจิ้มอันนี้มันสิแซ่บเนาะมันสิมีถั่วจักหน่อยเนาะ สิแซ่บกว่า อืม อืมน้ำจิ้มอันนี้แซ่บ นี่ซีฟู้ด